อันนี้คือเมนูต้มฟักทองไม่มีน้ำมันนะครับก็เอาฟักทองมาต้มน้ำ ต่อไปเป็นเมนูชะอมไข่เจียวโอ้โหกล้องเหมือนจะโดนอะไรทุกอย่างอ่าชัดแล้วนี่ชะอมไข่เจียวแล้วหั่นชะอมเนาะ แล้วก็เจียวไข่นะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสนิดหน่อย เออหัดทำนะเวลาทำคลิปคนเดียวหัดทำนะ มันไม่ง่ายนะไอ้กล้องเกิ้งนี่โอ้โหล้มแล้วแล้วอ่าไปคุณได้เห็นไหม เออทำไปทำไปทำไป ก็เผื่อคนอื่นเห็นใจ ว่าทำคนเดียวจะกดไลค์กดแชร์บ้างก็ได้นะครับ ไม่กดก็ไม่เป็นไรนะพี่นะเดี๋ยวมันลำบาก ถ้าอยากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็กดแต่ถ้าไม่อยากกดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเหนื่อยนะครับมันจะเหนื่อย โอ้ย อ่ะ โอเค ไข่นะครับใส่ไอ้นี่ไปหน่อยมะนาวนะเขาบอกว่าอย่างนั้นแต่ก็ได้ผลจริงนะ แต่ไม่เอา เดี๋ยวมาใส่นะ เอานี่มาใส่ ชะอมที่หั่นเมื่อกี้นะ แล้วก็ปัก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  นี่ต่อไข่มือเดียว ใครจะสองมือก็ไม่ได้แปลกนะเพราะมันเป็นเรื่องของ ความชำนาญ คนเราแม่งไม่มีอะไรกินกินอยู่แค่นี้ อันนี้น้ำพริกนะครับแม่ดูในกระทะ แม่ก็ ทำไปหลายรอบแล้ว วันนี้โชคดีมากเลย มีตังค์ซื้อหมูสามขีด นะ เออสามขีดเยอะนะนี่ ไม่มีอะไรอันนี้เอามารวนให้มันสุกเฉยๆ อันนี้พริกยังไม่ได้ใส่นะครับแต่ว่าเราชิงผัดหน่อไม้ก่อน เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอมันแห้งปุ๊บเดี๋ยวเราก็เขี่ยๆออกไปแล้วก็น้ำมันหยอดตรงนี้แล้วก็คั่วพริกตรงนี้นะ ท้ายสุดเราก็ต้อง เอาออกมาแล้วก็ใส่น้ำมันเพื่อจะคั่วพริกใหม่ นะครับไม่งั้นน้ำมันไหลเต็มเลยทีก็ไม่ต้องทำอะไรนะ ก็แค่ทำเหมือนเดิม ก็ดีแล้วนี่ นะ บางทีนะบางทีนะอย่าไปดราม่านะบางทีก็ไม่ต้องทำอะไรแค่ทำเหมือนเดิม แต่ใครจะทำอะไรแปลกใหม่ก็เรื่องของพี่เลยเออผมก็อืมเอาเอาตอนนี้ก่อน เดี๋ยวไปดราม่า เพราะทุกเรื่องมันไม่สามารถเกี่ยวโยงกันได้หมดแล้วก็เป็นเงื่อนไขกติกาเดียวกันในบางเรื่อง มันถึงมีคำว่าตามสถานการณ์ไง อ่าเห็นไหม น้ำขึ้นให้รีบตัก กลับ ทำอะไร ช้าๆได้ผ้าเล่มงามคุณเอาอะไร หน่อไม้ดองพร้อม หมูพร้อมนะครับ รอพระเอก รอหน่อยพระเอกมา โอ้โห จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรหรอกก็แค่อยากกินเยอะๆใบกะเพราเป็นสมุนไพรไง แค่อยากกินแค่นั้นเองโอเคไหมอยากกินเยอะๆ